สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 6 มกราคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะของงวดประจำวันที่ 5 นะครับผม สำหรับวันที่ 5 นะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 1 กับ 6 นะครับผม สำหรับแนวทางมา 6556 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ 5115 นะครับผมในรอบปกตินะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 6 นะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 0 และก็ 1 0 มี 02 04 05 07 แล้วก็ 08 สำหรับ 1 นะครับผมมี 12 14 16 17 และก็ 18 สำหรับตัวกันนะครับผมคือ 67 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 00 11 22 44 และก็ 55 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 304 705 612 และก็ 317 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ